คอมโลหิต
อ้อม
สิ่งผิดกฎหมาย
โอ้ด้านนี้ด้วย ชิงยาก
ไปกระท่อมโลหิต
เลย
อีหมวดกูอยู่ไหนวะ
เฮียลืมใส่ถุงเครื่องมาด้วยว่ะ
โอ้ลีเจียนมันคือลีเจียน
เพราะว่า
โอริเจียนจบแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวบอก กูฮิวิลลี่ยัดแม่
เฮ้ยเฮ้ยสองคนหนึ่งแมสไม่ได้นะสองคนหนึ่ง
มึงก็ไปเชื่อมัน
โอ้ยอย่าวิ่ง
แมสไม่ได้นะ
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
มึงเป็นคนพูดเองไม่ใช่แล้วอย่าไป
ยาวจัง
ปันปันปัน
เชื่อมัน
หัวใจหัวใจหัวใจนี้หัวใจ
แก
แอดออนแดงแอด
หัวใจดัง
ใจอ่ะ
ออนแดงแอดออนแดงแอดออนแดงสไลด์ไม้แตก
เนี่ย
โอ้ย
ลุ้น
อ้าวอ้าวน้องโอ้โ
วิ่งยาวไปอ่ะ
ไอ้ปันอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปปั่นด้วย
หฟันว่าวไปดีน้องฟันว่าวไปดีน้อง
ไอ้เหี้ยตีไม่โดนด้วย
ปั่นอยู่ไหน
แม่งเอ้ย
อยู่แมสอะแมสข้างบ้านเล็กตรงเนินอะ กูแก่โทเทมไฟอยู่
เด็กนี่มันยัดเลยว่ะ
มีนะ แต่ทุกแก่ไม่รู้อะไรไอ้เหี้ยลื่นออกวะ
กูลืมไปไวมาก
เอาเอาเอา
ไปนะทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เอ้า
เอาเอาเอา
อ๋ออีชาวก๊วย พี่กูนี่ว่ะ
จัดแอนออนแดงจัดเลย
คนชี้อะไรด้วยเมื่อกี้ <laughs> ชี้เหรอชี้เหรอเอาชี้เหรอเราชี้เหรอ
นี่ไหนวะ นี่ไหนวะ
อยู่ตรงรถแตกอะ
<laughs> เราชี้เหรอ
โอ้ยสัตว์หลังกู
เราชี้เหรอโอเคโอเค
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยผีเหลี่ยมผีเหลี่ยมเฮ้ยเปลี่ยนเป้าเฉย
<laughs>
เฮ้ยดึงหน่อยมาดึงหน่อยไม่มีตัวเองไม่มีตัวเอง
ก็อย่างนั้นแหละมันนะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเดี๋ยว
เอา
เอ
กูเอาให้
เอาเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยน
อ
นอกจากมึงชี้ให้กูดู
อีกแล้วเปลี่ยนเป้าอีกแล้ว เปลี่ยนเป้ารัวๆเปลี่ยนเป้ารัว
อยู่กับกู อยู่กับกู
ทำอะไรทำอะไรเอาทำอะไร
อุ้ยไม้แตกไม้แตกมีไม้แตกไอ้เหี้ยไม้แตกกู
ทำอะไร
ไม้
ก็จะไอ้นี่เลย
ไม้แตกหรือ ว่าโดดผ่านไม้ไม่ผ่านไม้แตก
ไปไหนแล้วอะ
คนผ่านไม้แตก
แอดออนไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม้ไม่ใช่เปิร์ก
มันไม่มี perk นั้น
โดดโดด
add-on อย่างเดียว
เป็นแอดออนถ้าเกิดโดดข้ามแล้วไม้แตกเป็นแอดออน มั่วแหละมึงมั่วกิ้ง
add-on แรงจัดจ้า
ไอ้เหี้ยล็อก
แม่ไปยากไหม
ๆอันนี้ปันได้สองทีเสร็จก่อน
มีทะ มี
ไม่มี
เดี๋ยวเอา
โอ้ยเชื่อ
นะ
โซน
กูไม่ตายยากมันรู้อะ
มีแล้วมันมีโฮมหมปะ
ไม่มี
ตูนไปไวจังต้นเกมเลย
อยากให้รู้ใครแก่ได้เรียกว่าซับแน่นอน
อนารูน เอ่อ
ไปสองคนบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
ไม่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 เมื่อกี้ตาดำมันเด้งตาดำมันเด้งมาดี
สองคนสองคน
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาซ้ายมาตรงนี้
อ่ะไหนบอกไม่เอามาไอ้ควาย
กลัวแล้วกูมาแกล้งมึง ไปชี้ไงไปชี้
เฮ้ยสอง
ใครมา
ไปเลยไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเดี๋ยวพี่เน็ต
ไอ้เฉาก๊วย
ได้ได้
มาดีไม่ชอบ
ถูก
เฮ้ยเขาเอา
ไม่ชอบ
ไม่เอาอะ
ผมอ่ะ
ตัวเอง
ไป
เอ้ยไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีเป้าระวังมีเป้าระวังมีเป้าระวัง
เฮ้ย เอ้ยวิ่งแล้วอือฮ่าอือฮ่าวิ่งวิ่งเออวิ่งไปดี
กูมีแทงหลังอะเอ้ยมันอยู่ไหนวะ
มันมีไม่มันมีหัวใจ
โอ้
เสียงหัวใจปะเธอเธอ
เจอแล้ว
เสียงหัวใจไกลเสียงหัวใจไกลไม่เสียงหัวใจไกล
เธอ
อืม
โดนผมมีเบรกผม
เอาเสียงหัวใจไกลมา
เออ
ปั่น
มีเบรก
โอ้ย
อยู่เนี่ย
น้ำโชคผมมีเบรกน้ำโชคผมมีเบรกน้ำโชค
เหี้ย
เอ้า กลัวบอลทา
พี่แก้ม
กำลัง
มาทำไมวะเนี่ยกูจะใส่แต่ยาก
กำลังจะบอกว่า เธอฮิวเขาหน่อยนะเว้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
กิ้งมาเจอ
มือลั่น
<laughs>
กัน
มือลั่น
ไม่เจอหาไม่เจอ
มือพี่ลั่นไปเอง
โอ้เทคนิคจาก YouTube แม่ง
เราต้องโดนละมั้งคนนี้
ไร้สาระว่ะ
โอ้ไม้ไม่มีสวยแล้วหนุ่ม
รถไฟคนนี้
หนึ่งทีไป
รถไฟคนนี้ต้องโดนละมั้งหยอกหยอกหยอก
ห้าเครื่องอยู่เลยเนี่ย
อืมอืม
ไม่เอาหรอก
แล้วปั่นช้าด้วยอะ
มันนึกคอนเทนต์เดี๋ยวฮีตัวเองก่อน
ธนา ปันอยู่ไหนกูฮิวให้
ไม่ <laughs> ไม่ทันละ
เฮ้ย
<laughs>
จ้า
เด็กมันเกเรว่ะ
เอาเธอ
ใจมันเกเร
เธอ เธอ เออ
ปั่นเครื่องไว้ไว
ไม่ต้องมายุ่งไปให้พ้นเลยไปให้พ้น ไปให้พ้นเลย
<laughs> เป็นไร
ทำไม
ไว้
อ่ะ
เนี่ย เดินเรียกมันด้วย เรียก
ทำไรทำไร
เอง
เทคนิค YouTube เทคนิค YouTube เทคนิค
พี่แกมทำอะไร
YouTube
มึงมาบังกูทำไมกูเจอฆาตกรครับกูเจอฆาตกรอีกคนครับ
ต้องเอาแล้วแหละคนเราเนี่ยคนเนี้ย <laughs> เราว่า
บ้านใหญ่ 99 แล้วจะเสร็จแล้ว
อะไรฆาตกรอะไรมันอยากวิ่งด้วยอยากวิ่งด้วย
กูไปไกลๆกู เอ้าอะกูวิ่งมาหามันแล้วอะมา
เราวอนน่ะ โอ้ยไอ้เหี้ย
เซิร์ฟเวอร์
ปั่นเถอะ
เสียงมาแล้วนะ
ตัดสินว่าคนเป็นคนพับไม้ก่อน
ไอ้เหี้ย <laughs> เสียงมาแต่ไม่ล้มโอ้โหสุดยอดไอ้เหี้ย
เซิร์ฟเวอร์ตัดสินแล้ว
ก็รู้นะว่ามันทะลุไม้อะก็เสียงมาแล้วไม่ล้มน่ะ
เซิร์ฟเวอร์เขาตัดสินแล้วไง
แค้น แค้นเหลือเกิน
เอาแล้วคุยทิปอีกแล้วคุยทิป
<laughs>
ไอโอ้ไอสายไม่เห็นใจกูเลย
พี่แก้มตายยัง ไม่มีไม้ตรงนั้นนะ
นุ้ยอย่าไปสนใจนะนุ้ยเจอพวกแม่ง
พี่ปันเล่นไปแล้ว
กูลืมเอาแต่ยาก
ไป
<laughs> บอกด้วยใครเล่นพี่ปันเล่นไปแล้ว
มาเนี่ย ลืมเอา ลืมเอาแต่ยากมาเนี่ยเอาโบ
อันเนี้ยพี่จำได้
โอ้ย
มาแทน
ไม่ได้เว้ย
เด็กยี่
ไปบ้านใหญ่เขาไปบ้านใหญ่
โอ้เครื่องก็ติดอีกแล้ว ปั่นเครื่องไว้ไว้
เสือกโยนเสือก
อะไรอ่ะชี้หาใครอ่ะพี่นัท อ๋อ ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่ามองกูเดี๋ยวกูเลิกเล่นจริงนะไอ้เหี้ย
อ๋อเจอละ
โอ้สันดานอ่ะ
ไปด้วย ไปด้วย
อ่ะอ่ะ
<laughs> ไม่เอาสิ
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาสิ
อะไรอ่ะปั่นโดนแกล้งเหรอ
ไม่เอาสิ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้สิ <laughs> ไม่มอบสิเออ
ขวด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากู
พี่นัทเขามอบอ่ะเอาพี่นัทก็แล้วกัน เขามอบหนูอ่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้น้องเหี้ยละกันกู
เขามอบหนูอ่ะ
ไอ้น้องเหี้ยอะไรอยู่อะไรอยู่อะไรอยู่
มอบไม่สนุกอ่ะ <laughs> มีคนมอบหนูอะไม่ต้องหนุกเลย
เออ ไอ้สัส ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่ยาวไล่ยาวไล่ยาว
เอา
มันเล็ก
อะไร
ไม่ ไม่
งอนเฮ้ยมันนี่เป็นไรงอนเหรอ
ไม่ ไม่
เออ
มาแต่ยากม
ไม่
งอนเดี๋ยวพี่ให้
า
แห่ <laughs> อะไรอะไรคิดจะชิ่งเหรอไม่ชิ่ง
นี่ ไอ้ยี่นี่ไอ้ยี่ ไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยม
กูรักพี่คนนี้กูไม่ชิ่งหรอก
เฮ้ยไม่ต้องรักกูมากก็ได้มึงอ่ะกูเกรงใจ
รักกันดี อ่ะ ไอ้เหี้ยบล็อกกู
โอ้ อีหัวกระต่ายปั่น
โอ้ ไม่หูกระต่ายอะไรวะกูงง
ผมก็ต่างกับมึงไง
เครื่องเสร็จกันไว้ไว้
อ้าวจะไปเอากูอ่ะ
พี่นัท
จะไปเอากูวะ
เฮ้ยช่างหวนเหรอ
พี่นัท
ว่าไง
ช่างหวนปะ
ว่าไงน้องชาย
คิดว่ามีน้องคิดว่าน้องมีเอาโนวันมาท้ายเกมปะ
อืม
ไม่มีอ่ะคนอย่างมึงอ่ะไม่เอามาหรอก
ไม่แน่นะไม่แน่นะอาจจะ
เอาเด็ก
คนอย่าง
มีก็ได้นะ
เออว่ะ
เอางี้ก็ได้นะเธอ
ไม่ต้องไปหาแถวเทมพอร์ตกันนะ
ปั่นเสร็จปุ๊บก็ปล่อย
หืม ปล่อยไอ้นัดแม่งปล่อยปล่อยไปเลย
ปล่อย ปล่อยนัด
โอ้โห
ปล่อยนัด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 
ปล่อยนัดไปบนเสาเลยแก้ปัญหาไง
โอ้โห
ช่างหัวมันช่างหัวมัน
ไปทางเนินมาเล็ก
ตัวไหน
ไม่มีบาร์บีคิว
แกล้ง
อ่ะ
ไม่มีบาร์บีคิวไม่มีบาร์บีคิว
กูดีนัก แกล้งกูดีนัก
ไปช่วยนัดก่อนก็ได้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
การ
เฮ้ยเฮ้ยนุ้ยนุ้ยปล่อยไอ้นัดปล่อยนัด
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
นุ้ยปล่อยปล่อยไอ้นัดปล่อยไอ้นัดช่างหัวมัน
ไปช่วยนัดก่อน
เฮ้ยน้องเขาเด็กดีไม่เหมือนมึงหรอก
เขา เขาจะมีประโยชน์
ช่วยกันไว้ไว้
เขาจะมีประโยชน์ให้เรา
เฮ้ย
เขาจะทำประโยชน์ให้เราได้
ประโยชน์
เอาทำประโยชน์ในภายภาคหน้า
เออใช่ประโยชน์ในภายภาคหน้า
90 เลยนะ90
ชอบ
เฮ้ยนัดไปก่อน
ชอบซึ้งใจจริง
มีคนปั่นเครื่องอ่ะ
อยู่เลยแบงค์อยู่เลย
จุดเลย
ๆชอบซึ้งใจจริง
จุดเลยจุดเลย
ๆ
จุฬาจุฬา
โอ้ปั่นเครื่องไว้ไว้
สวย
เทคนิค YouTube
เชื่อกูชอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับผม
หลังบ้านใหญ่ตัวอยู่หลังบ้านใหญ่
มาหากันเองอ่ะ
ไม่ใช่หรอกมีเบรก เบรกหมดละ อ้าว2 คน 1แมส
มาทำไมไปชิว
แต่มันพูดอย่างนั้นไม่น่าคิดว่ามีโนวันป่ะแต่มันไม่น่าเอามา
เอ๊ะไอ้เหี้ยกูเห็นมึงว้าปะนะ
skill กูมันโหดจัด
ไม่อยู่กูมึงก็ว้าปะ
กล่องพยาบาลกล่องไอ้ยกล่องพยาบาลเอ้ยกล่องเครื่องมือม่วงมีใครสนใจไหมของเครื่องมือม่วงไปเก็บไหม
โอ้ย พับไม้ด้วย มีคนพับไม้ใส่งอนนะ <laughs>
นี่ไง
เธออยู่ไหนอะอยู่หลังบ้านใหญ่กันนะ
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ไม่หัวใจดังหัวใจดังเปิ๊กหัวใจดัง
ไม่กูถามไงจะได้ไปช่วยบอส
นี่ครับ ฉีกออกอีก
ไป
ไปไปเปิดประตูอีกประตู
แกไปไหนนะ
นะ
มาเล็กส่วนมาเล็กวะประตูอีกประตูนึงอยู่ไหนอ่ะ
เปล่าเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นออนไลน์กูเห็นออนไลน์คือเลย
อีกประตูนึงอยู่ไหนอ่ะ
แถวลงรถเมล์อ่ะ
อ๋ออ๋อเห็นละ
ไม่ทันแล้วอ่ะอ๋อ
แกไปไหนวะ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
อ้าวหลงเหรอ อ๋ออยู่เจอแล้วเจอแล้วเจอแกแล้ว ไอ้วิ่งมาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยบล็อกหลังให้วิ่งไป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 บล็อกหลังให้เปิดเลยเปิดเลยเอ้า
อืมอืม ไปไป บ้านใหญ่ไปหลังบ้านใหญ่ ไปหลังบ้าน
มึงพี่ดึงเหรอ
ตีทีนึงโดนตีทีนึงโดนตีทีนึงอยู่หน้ามืด
ใหญ่ ประตูนี้กูยังไม่รู้ประตูนี้นะ
เอา
แกม
ไล่แกมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ยึกยักยึกยักไว้
เฮ้ย
ไอ้คนตาดำอ่ะ
เหี้ย
เกมเอ้ยไปรีบเปิดดักหน้าดักหน้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมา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 กูเปิดแล้วนะกู
อะไร
เปิดเลยเปิดสุดเลยเปิดสุดเลย
เปิดแล้วนะ โอเคโอเค
ไปไป
เฮ้ยโอ้โหโทษว่ะโทษดี
มามาเชื่อไม่ทัน
เอาไง เอาไงกันมาวิ่งวนอะไรกัน
คนกัน
ฮะมาวิ่งวนอะไรกัน
กูอยากวิ่งวนอ่ะกู
แล้วสี่
วิ่งวนอะไร
ไปตรงไหน
แล้วสี่แล้วสี่
กันวิ่งวนอะไรกัน
แล้วสี่แล้วสี่
วิ่งวนอะไรกัน อ่ะจริงหน่อยขอจริงหน่อยขอจริงหน่อย
ลุมมิวลุมมิวไอ้บอลลุมมิว
เออฮิวอยู่
เฮ้ย
เอ้ยไปไปไปอย่าบอกให้ไปเออ
ไปออกไป
ไปไปไป
เอาต้องมีคนหนึ่งตายมีคนหนึ่งตายแน่
ใครอ่ะแม่งเอา
แกมอ้อมมาอยู่ฝั่งนึง
แน่พี่แกมันอยู่อ่ะ
ใครวะ
เอาใหม่เอาใหม่รีกรุ๊ปใหม่
อันนี้
regroup ใหม่ก่อน
อันนี้ อันนี้ อันนี้
ขับมาแล้วป่ะ เดี๋ยวมีคนนมมีคนนมเดี๋ยวไปบล็อกให้ แล้ว ออกมาแล้ววิ่งมา
อยู่ตัวเองอะ
ไฟแรงนี้
วิ่งมาวิ่งไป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  อุ้ยสวย
โอ้ยตายยากไป
เออเออมามามา
ขวดนม ว่าแล้วเชียว
กูไม่มีตายยากกูไม่มีตายยากนะไม่มีตายยากนะกูรวมมา
<laughs>
เฮ้ย ว่าไงน้องชายลืมเหรอไม่เจอพี่นานลืมเหรอว่าพี่มีคนนมเหมือนน้องชาย
ว่าไง ไม่ลืมหรอกรู้แล้ว รู้อยู่แล้ว
แต่ว่าต้องตีอยู่ดีใช่ไหม
แต่ คนก็ต้องตีอยู่แล้วตีออก
ถ้าเกิดมึงปล่อยเมื่อกี้ไอ้กูอาจจะแทงก็ได้นะ
ไม่ถ้ากูซ้ำอ่ะไม่ได้ขนาดนี้หรอกกูแค่ไม่ยอมซ้ำพี่ปันแม่งยอมเลยอ่ะพี่ปันแม่งมอบอ่ะไม่หนุกเหรอ
<chuckles> <chuckles> จังหวะไอ้กูบอกได้วันดีไอ้ยี่บอกไอ้ปันได้
พี่แกมลงเพราะ
อ่า เป็นกี่กิโลฮะ
จำไว้พี่แกมลงเพราะพี่ปัน
<chuckles>
อะไรนะ
เกี่ยวอะไรวะ
จำไว้พี่ จำไว้พี่แกมลงเพราะพี่ปัน
เฮ้ย
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จำที่หนูพูด จำที่หนูพูดไม่ได้เหรอไอ้ไม้นั้นพี่ปันเล่น
อ๋อ
อ๋อจำได้จำได้
หนูพูดได้มาอยู่พี่ไม้นั้นมีคนเล่นมาแล้ว <laughs> ใช่คนนั้นอะนั่นแหละ